คุณสาวิตรีถามว่าการตรวจสอบเครดิตบูโรบ่อยๆมันมีผลเสียต่อการยื่นกู้ไหมคะ เพราะไม่มีความรู้ ยื่นซื้อบ้านหลายแบงค์พร้อมกันเอาแบงค์ที่เสร็จเร็วก่อน กลายเป็นว่าพอจะซื้อหลังถัดมาเขาบอกว่าเราตรวจเครดิตบ่อยเกินสกอร์ตก เลยไม่อนุมัติไม่แน่ใจว่าข้อมูลพวกนี้มันอยู่นานไหมคะมีผลระยะยาวหรือเปล่า อธิบายอย่างนี้นะครับข้อมูลเครดิตเรา ถ้าเราเข้าไปขอตรวจเอง กับทางเครดิตบูโรตรวจบ่อยๆด้วยตัวเองเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับเพราะเราเป็นเจ้าของข้อมูล เรามีสิทธิ์ที่จะดูข้อมูลของเราเมื่อไหร่ก็ได้ มกราดูทีมีนาอยากจะดูทีก็จ่ายตังค์ดูไปไม่มีปัญหา แต่ในเคสของคุณสาวิตรีเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณสาวิตรีเนี่ยกู้ซื้อบ้านพร้อมๆกัน นะฮะ พอกู้ซื้อบ้านพร้อมกันหลายธนาคาร คนเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่คุณสาวิตรีแต่เดี๋ยวเป็นแบงก์ A ตอนแบงก์ A เข้าไปคนเดียวแบงก์ A ไม่เห็นใครแต่ตอนแบงก์ A เข้าไปมันก็จะมีบันทึกว่าแบงก์ A แวะเข้ามาดู แบงก์ B เข้ามาดูปุ๊บก็จะเห็นแบงก์ A มีสแตมป์ไว้ว่าแบงก์ A เข้ามาดูพอ C เข้ามาก็จะเห็น A กับ B มันก็เป็นไปได้ที่สถาบันการเงินจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยคุณกำลัง ยื่นสินเชื่อแบบหว่านแหหรือเปล่าเนี่ย ถูกไหมฮะแล้วมันมีความเสี่ยงมีความอันตรายถ้าเกิดว่าแต่ละที่เกิดให้มันพร้อมๆกันมันจะกลายเป็นสภาวะที่คุณเนี่ยขอสินเชื่อเกินกำลังตัวเอง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราจะกู้ซื้อบ้านนะฮะผมไม่เห็นความจำเป็นอะไรที่เราจะต้อง ยื่นหลายๆแบงค์พร้อมกันเลยฮะ ที่ถูกเนี่ยผมว่าเรานั่งฟังเงื่อนไขของแบงค์ไหนถูกไหมแล้วมันถูกใจตรงใจเนี่ย ผมคิดว่า โอ้เต็มที่2แบงค์พร้อมกันนี้ก็เยอะแล้วนะ จริงๆไม่ต้องไปยื่นพร้อมกันนะเอาแบงค์ที่เสร็จเร็วก่อนโอ้โหมันผมคิดว่าเรื่องของการขอสินเชื่อบ้านก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ ผมไม่แน่ใจว่าเรามีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ต้องยอมรับว่าการที่ทำแบบนี้มา1ครั้งเนี่ยก็มีผลเหมือนกันก็คือโอ้โหคนเข้ามาดูคุณเยอะมากถ้าเราดูตัวเองไม่เป็นไร นะฮะ ส่วน ไอ้สกอร์ที่มันตกไปตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลอีกนานแค่ไหนอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะเรียนตามตรงว่าไม่ทราบจริงๆก็อาจจะต้องพูดคุยปรึกษากับทางธนาคารว่าเอ๊ะถ้าเราเกิดกู้หลังแรกไปแล้วนะครับแล้วไม่อนุมัติหรืออะไรเงี้ยนะครับโดยปกติเนี่ยผมทราบมาว่าต้องเว้นไปอีก6เดือนโดยประมาณแต่อาจจะลองคุยกับแบงค์ที่ไม่อนุมัติเราก็ได้ครับว่าเขาคิดอะไรยังไงแล้วเราจะเข้าอีกที ได้เมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันเหมือนกันเนาะนะครับก็ไม่ใช่ว่ายื่นอะไรก็ได้นะอันนี้ก็ต้อง เขาก็มีหลักเกณฑ์ของเขานะฮะคนให้ตังก็ย่อมมีหลักเกณฑ์ของตัวเองนะครับ